สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับช่อง BananaDiy นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเครื่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องตัดขนาด 3 นิ้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะคล้ายกับตัวหินเจียขนาด 4 นิ้วนะครับซึ่งข้อดีของมันนั่นคือมันจะเล็กกว่าเบากว่า แล้วก็คล่องแคล่วกว่านะครับแล้วก็การจับอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะถนัดกว่านะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นแล้วก็รอคอยมานานนะครับสำหรับเครื่องตัด 3 นิ้วทรงประมาณนี้ที่เป็นระบบ 18 โวลต์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นงานจีนนะครับซึ่งงานจีนที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะขายเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับซึ่งตัวนั้นผมก็ยังไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามอเตอร์เองก็จะเป็นมอเตอร์แบบธรรมดาที่เป็นแปลงฐานอยู่นะครับน่าจะเป็นมอเตอร์ 795 นะครับแล้วก็รูปทรงอะไรก็ยังไม่ค่อยถูกใจนะครับเพราะว่าที่จับมันก็จะอ้วนๆแล้วก็จับไม่ค่อยถนัดนะครับก็เลยยังไม่ซื้อตัวนั้นมานะครับ แต่ตอนนี้เขาก็มีรุ่นนี้ออกมาขายนะครับผมก็รีบซื้อมาใช้เลยนะครับแล้วก็จะมารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะเหมาะกับท่านผู้ชมหรือเปล่าก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับเซตที่ผมซื้อมานะครับก็จะเป็นเซตเครื่องเปล่านะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็จะมีแบตเตอรี่อยู่หลายก้อนเลยนะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่ทรงมากิต้าทรงจีนทั่วๆไปก็สามารถใช้งานกับเครื่องนี้ได้เลยนะครับซึ่งเซตเครื่องเปล่าก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีตัวเครื่องนะครับแล้วก็จะมีกัดใบนะครับแล้วก็ใบที่แถมมาก็จะมี ใบตัดเหล็กตัดปูนแล้วก็ตัดไม้ก็ครบเซตเลยนะครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนที่ยังไม่มีแบตเตอรี่นะครับก็แนะนำว่าให้ซื้อครบเซตไปเลยนะครับก็จะได้แบตเตอรี่2ก้อนพร้อมที่ชาร์จนะครับซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงนะครับก็ไม่เกิน 1,500 นะครับก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่โปรโมชั่นด้วยนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับก็ฝากท่านผู้ชมเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง BananaDiy ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับหากมีวิดีโอใหม่ๆก็จะได้แจ้งท่านผู้ชมได้นะครับ ความพิเศษของเครื่องนี้นะครับก็คือจะได้ตัวกาดใบที่เป็นไกด์นำตัดแบบนี้เลยนะครับแถมไปในกล่องนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยในการตัดของเราเนี่ยได้ฉากได้องศาที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในการตัดให้เราด้วยนะครับโดยเฉพาะงานไม้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่จะเอาไปตัดไม้นะครับผมก็แนะนำเครื่องตัวนี้ดีกว่าเอาหินเจียไปตัดไม้นะครับเพราะว่าถ้าหากเราเอาหินเจียไปตัดไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับเพราะว่าตัวหินเจียมันไม่มีตัวไกด์นำตัดนะครับถ้าหากเราเอาหินเจียไปตัดเนี่ยแล้วไม้เกิดการบิดตัวทำให้ตัวหินเจียของเราสะบัดอาจจะไปโดนเราได้นะครับ แต่ถ้าหากรู้สึกว่าเครื่องตัวนี้มันเล็กไปนะครับรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแรงนะครับผมก็แนะนำเป็นเครื่องตัดที่เป็น4นิ้วก็ได้นะครับก็จะมีอยู่หลายๆแบรนด์ให้เราเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นโอซุกะหรือว่า DeWalt ก็ได้นะครับหรือไม่ก็จะเป็นเครื่องจีน OEM ก็มีให้เลือกซื้อนะครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับก็จะเรียบๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีฟังก์ชันไม่มีโหมดอะไรมาให้นะครับแล้วก็ข้างบนก็จะมีประแจหกเหลี่ยมมาให้นะครับ เพื่อในการเปลี่ยนใบนะครับแล้วก็สามารถเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อความสะดวกนะครับถ้าหากไม่มีช่องนี้คือเราจะไปเก็บในกระเป๋าเดียวหาอีกนะครับ แต่ถ้าหากเราถอดตัวไกด์นำตัดออกนะครับก็จะมีกัดใบหนึ่งตัวที่ติดกับตัวเครื่องนะครับ กัดใบตัวนี้ก็ไม่สามารถถอดออกได้นะครับแต่ก็สามารถขยับขึ้นลงได้นะครับตามความต้องการของเราได้เลยนะครับการขยับก็สามารถหมุนแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ก็ต้องใช้แรงหน่อยนะครับในการหมุนในการขยับนะครับ สำหรับการเปลี่ยนใบนะครับก็สามารถเอาประแจหกเหลี่ยมที่เขาแถมมาเนี่ยมาขันได้เลยนะครับแล้วก็กดที่ล็อกใบข้างบนนี้นะครับก็จะมีที่ล็อกอยู่นะครับ เราก็หมุนไปที่ล็อกแล้วก็เอาตัวประแจหกเหลี่ยมเนี่ยขันได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากตัวประแจหกเหลี่ยมของเราเนี่ยเกิดหายแล้วก็ไม่มีสำรองนะครับก็สามารถเอาประแจเบอร์10มาขันออกก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการใส่ตัวไกด์นำตัดนะครับก็ทำได้ง่ายๆนะครับก็ หากว่าเปิดตัวไกด์นำตัดให้กว้างๆแบบนี้นะครับแล้วก็เอาตัวเครื่องใส่เข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็หมุนมันก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าหากเราใส่ไกด์นำตัดไปก่อนนะครับแล้วก็จะใส่ใบที่หลังเนี่ยมันจะไปติดที่ตัวแผ่นใสตัวนี้นะครับซึ่งแผ่นใสตัวนี้ก็จะมีน็อตล็อกอยู่2ตัวนะครับซึ่งถ้าหากเราจะถอดแผ่นใสออกมันก็จะลำบากไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับผมก็ใช้วิธีการถอดตัวไกด์นำตัดออกก่อนนะครับแล้วก็ใส่ใบที่เราต้องการนะครับ แล้วค่อยไปใส่กับตัวไกด์นำตัดนะครับซึ่งวิธีนี้คือการใส่ก็จะติดนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับถ้าหากเราใช้บ่อยๆก็จะชินเองนะครับ พอเราใส่ไกด์นำตัดเข้าไปกับตัวเครื่องนะครับใบก็สามารถตัดชิ้นงานได้ประมาณ 12-13 มิลนะครับ ถ้าหากหนากว่านี้ก็อาจจะตัดไม่ขาดนะครับถ้าจะตัดจริงๆก็อาจจะตัด2รอบนะครับ เครื่องนี้ก็จะเหมาะกับการตัดพวกกระเบื้องหรือไม่ก็ไม้อัดประมาณ10 มิลนี่กำลังดีเลยนะครับ ส่วนฟังก์ชันของเครื่องนี้นะครับก็จะมีวัดระดับแบตเตอรี่ให้นะครับก็สามารถดูระดับแบตเตอรี่ของเรานะครับว่าเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็จะมีขีดอยู่3ขีดนะครับถ้าหากเต็ม3ขีดเนี่ยก็แปลว่าแบตเตอรี่ของเรายังเต็มอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็สามารถปรับ ตัวมอเตอร์ของเราเนี่ยให้สามารถเดินหน้าหรือว่าถอยหลังก็ได้นะครับแล้วก็สามารถล็อกสวิตช์แบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เอาไว้ตอนที่เราพักเครื่องไม่ก็เป็นตอนที่เราจะเปลี่ยนใบครับก็สามารถล็อกสวิตช์แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เขาใส่มาด้วยนะครับก็คือเป็นฟังก์ชันเบรกนะครับ ตัวเบรกเนี่ยก็คือถ้าเราตัดชิ้นงาน10ปุ๊บเนี่ยพอเราปล่อยสวิตช์ปั๊บมันก็จะหยุดการทำงานทันทีเลยนะครับโดยไม่ต้องรอ 2-3 วินาทีเหมือนกับตัวหินเจียนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะสะดวกและก็ผมค่อนข้างที่จะชอบฟังก์ชันนี้นะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับก็จะเหมาะกับตัวแบตเตอรี่เล็กๆแบบนี้นะครับก็ขนาด 2 แอมป์ถึง 3 แอมป์นะครับแต่ข้อเสียก็คือแบตจะหมดไวนะครับ สำหรับกล่องแบตเตอรี่ตัวนี้ผมก็เพิ่งได้มาจากตลาดนัดแถวๆบ้านนะครับ ก็ยังไม่ได้ประกอบยังไม่ได้สั่งไส้แบตเตอรี่เลยนะครับเดี๋ยวผมถ้าหาประกอบเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันเหมาะสมแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทดสอบเครื่องกันดูนะครับว่าเครื่องตัดหินเจีย 18 โวลต์ตัวนี้จะเร็วจะแรงแค่ไหนนะครับสเปคมอเตอร์ของตัวนี้นะครับก็จะเป็นมอเตอร์ brushless ที่มีความเร็วรอบอยู่ที่ 20,000 รอบต่อวินาทีนะครับซึ่งจะเร็วกว่าหินเจียทั่วไปอยู่ที่ 1 เท่านะครับหินเจียทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 รอบนะครับ ผมจะทดสอบด้วยการตัดตัวสเตอร์หน้าของมอเตอร์ไซค์ให้ดูนะครับเพราะว่าสเตอร์หน้าของมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะแข็งกว่าสเตอร์หลังนะครับ ตอนนี้ตัดขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้เวลาแป๊บเดียวไม่ถึง1นาทีนะครับ อันนี้เป็นแค่ใบที่แถมมานะครับถ้าหากเราได้ใบดีๆเนี่ยก็จะตัดได้เร็วกว่านี้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าหากเป็นเหล็กกล่องเหล็กกวานไนท์เหล็กบางๆเนี่ยสบายนะครับตัดแป๊บเดียวก็ขาดแล้วนะครับแต่ข้อเสียก็คือต้องตัด 2-3 รอบนะครับถึงจะตัดขาดนะครับเพราะว่าตัวใบมันสั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อพิจารณาของเครื่องนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะตัดกระเบื้องให้ดูนะครับว่าจะตัดเข้าหรือเปล่านะครับสำหรับใบที่เขาแถมมานะครับ สำหรับการตัดกระเบื้องนะครับ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยครับ ก็สามารถตัดกระเบื้องได้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ต่อไปก็จะทดสอบด้วยการตัดไม้นะครับ เริ่มจากไม้บางก่อนนะครับ ก็จะเป็นไม้อัดนะครับ ใบก็เป็นใบที่เขาแถมมานะครับ ดูว่าใบที่เขาแถมมาเนี่ยจะตัดเข้าหรือเปล่านะครับสำหรับการตัดไม้นะครับ สำหรับการตัดไม้บางนะครับ ก็ถือว่าตัดได้สบายไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็มากันเอาเครื่องเนี่ยไปตัดกระดาษเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไม้อัดหนาประมาณ 8 มิลนะครับ ดูว่าเครื่องนี้จะตัดไหวหรือเปล่านะครับสำหรับใบที่เขาแถมมานะครับ สำหรับไม้อัดหนาประมาณ 8 มิลก็ถือว่าพอตัดได้นะครับ แต่ก็มันจะช้าหน่อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไม้หนานะครับ ตัวนี้ก็จะหนาประมาณ 20 มิลนะครับ ซึ่งจะหนากว่าใบที่ตัดได้นะครับ ซึ่งตัวใบสามารถตัดได้แค่ 13 มิลเท่านั้นนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าไม้หนาเขาจะตัดเข้าหรือเปล่านะครับ สำหรับการตัดไม้หนากับใบที่เขาแถมมาก็ถือว่าตัดไม่เข้านะครับ แต่ผมก็ยังไม่ยอมนะครับ เพราะว่าผมซื้อเครื่องนี้มาก็จะเอาไปตัดไม้ด้วยนะครับ ผมก็จะเอาไปตัดไม้พวกไม้อัดประมาณ 10 มิลนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปสั่งซื้อใบที่เป็นใบคาบายมาตัดไม้ให้ดูนะครับ ว่ามันจะตัดเข้าหรือเปล่านะครับ ผมก็ยังหวังนะครับว่ามันจะตัดเข้านะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่จะเอาเครื่องนี้มาตัดไม้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับ อันนี้แถมนะครับก็เป็นการตัดท่อ PVC หรือว่าแผ่น PVC นะครับ อันนี้ผมขอใช้เป็นใบตัดเหล็กตัดนะครับ ก็ตัดได้สบายไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วสำหรับท่อ PVC นะครับ สำหรับเครื่องตัดอเนกประสงค์ 3 นิ้วตัวนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ข้อดีก็คือน้ำหนักเบาการจับถนัดนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องตัวเล็กนะครับก็การตัดเนี่ยค่อนข้างไวนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องรอบสูงนะครับ มอเตอร์เนี่ยหมุนอยู่ที่ 20,000 รอบต่อวินาทีเลยนะครับ เครื่องนี้ก็อาจจะเหมาะกับนัก DIY หรือว่าเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ต้องการอะไรที่มันเล็กๆมินิมอลนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะเลยนะครับ แต่ถ้าหากเป็นมืออาชีพเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องตัวเล็กนะครับมืออาชีพก็ผมแนะนำเป็นเครื่องที่เป็น 4 นิ้วดีกว่านะครับ รอบมันต่ำกว่า แต่ torque มันสูงกว่าเยอะเลยนะครับ การตัดอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ใครมีข้อคอมเมนต์หรือว่าข้อติชมคลิปนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง BananaDiy ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ